ใช่ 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 โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอสุรัตน์ลายจันทร์มอบกระเช้าที่ระลึกของดีเมืองบางกล่ำให้กับท่านประธานในพิธีขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านสุรัตน์ลายจันทร์นายอำเภอบางกล่ำมอบกระเช้าของดีเมืองบางกล่ำในสักครู่หนึ่งนะครับท่านประธานจะได้
ด้วยนะครับขณะนี้ออกมาประมาณสองร้อยเมตรแล้วครับศรีพิมลอยู่ทางด้านล่องน้ำแดงส่วนเราให้อยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินเที่ยวแรกของการแข่งขันเที่ยวแรกก็ถือว่าเป็นการประเดิมชัยในเที่ยวแรกครับดีเจหลามอาจารย์เพื่อนครับศรีพิมลอยู่ล่องน้ำแดงตอนนี้กำลังจ้ำเข้ามาพายเข้ามาแบบคู่กี้สูสียังเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับดีเจหลาม
เราไม่ต้องพากแล้วครับพี่แปลกตอนนี้
ทำไม
ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรียกว่าพายมาแบบสบายใจเฉิบร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำนอกบอกกันว่าจากเรือพายกลายเป็นเรือดำน้ำตอนนี้เรียบร้อยไปแล้ว
เอาละครับ ที่จริงแล้วน้ำก็ไม่แรงเท่าไหร่นะวันนี้
ครับน้ำไม่แรงแต่ว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องอุบัติเหตุครับเรามีชูชีพอะไรเรียบร้อยสำหรับน้องๆเยาวชนนะครับอ่ะเรียกว่าเที่ยวแรกสีพิมลครับร่องน้ำแดง
ครับ ขอบคุณท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านมตสองขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอ อำเภอบางกล่ำนะครับตลอดถึงอบตบาง
เดียว
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
เอาละครับ
จมแปลว่า
เรียบร้อยจมไปเสียแล้ว
ดีเจหลำ
ครับ
จมแปลว่า
จมแปลว่าจดหมาย
จมไม่ใช่จดหมายจม
อ้าวนึกว่าเขียนจดหมายขอญาตลาจมไปก่อนโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะ
เออ
ยังไงฝากไปถึงน้องๆชมรมวิทยุสมัครเล่นนะครับปล่อยตัวมาแล้วรายงานตัวก่อนว่าไงแก้วกาไวไวสมซื่อนะครับออกสีพิพัฒน์ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำนอกลาวให้หนึ่งสักครู่ครับ
ครับ ครับตอนนี้ปล่อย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 ออกมาแล้วศรีพิพัฒน์อยู่ทางด้านล่องน้ำแดงลาวให้หนึ่งอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงิน ดูสิว่าลำไหนจะจอมอจะจมอีกแต่เชื่อเหลือเกินว่าต่างฝ่ายต่างก็ประคองเรือก็มาสุดเส้นชัยออกมาแล้วออกมาแล้วสีพิพัฒน์นำอยู่นิดๆไม่ห่างกันเท่าไหร่ลาวให้อยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินกำลังจำกำลังชี้กำลังหายมาเพื่อที่จะคว้าชัยชนะในเที่ยวแรกก็ได้สีพิพัฒน์สีพิพัฒน์เริ่มมาแล้วตอนนี้เรามองอยู่ไกลๆดีเจหลำช่วยดูหน่อยใคร น้ำใครตามอยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชม
มา มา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 แล้วสีพิพัฒน์ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงปาดมากับวันนี้บอกว่าจะขยับวัดหนองม่วงเล่าเล่าเล่าให้หนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างบ้างเอาน้ำมันกับแดงแดงกับน้ำเงินนอกกับในวันนี้ไม่มีพี่ไม่มีน้องถอกันได้เต็มที่สี่พิพัฒน์อัดมาเต็มที่จะยีกันมายีกันมาเริ่มหนีแล้วใครหนีใครใครหนีใครเอาละวัดคุกกี้สูสีหัวเรือยังสมันเกินเสมอกันประเภทเจ็ดเยาวชนชายเยาวชนชายร่องน้ำแดงสี่ พี่พัดอัดมาเต็มที่เอาละเว้ยหัวเรือสมันเกินเสมอกันว่ายังไงใครยังไงเอาละเว้ยเอาละเว้ย
สี พิพัฒน์สี พิพัฒน์ลาวเว้ยสีพิพัฒน์ลาวเว้ยสีพิพัฒน์ลาวเว้ยสีพิพัฒน์
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
สีพิพัฒน์
เอาเฮ้ย
สีพิพัฒน์
เอาเฮ้ย
สีพิพัฒน์โอ้โห
ดูกันเอาเอง
แข่งขันตามโปรแกรมนะครับตอนนี้เราเพิ่งแข่งไปสามคู่ครับ
โอ้โหท่านประหลัดครับท่านประหลัดครับตั้งใจดีจริงๆครับ คู่สี่ออกมาแล้วครับเจ็ดเยาวชนสายปีใหม่สีกำแป้นกับแหลมวังนาวา
ครับ ครับ ครับ
ปล่อยออกมาแล้วปล่อยออกมาแล้วใครจะเข้าคว้าชัยชนะในเที่ยวแรกของทั้งคู่ใหม่สีกำแป้นอยู่ทางด้านล่องน้ำแดงแหลมวังนาวาอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินวันนี้ ใครจะจอมอจุดหมายหรือว่าใครจะจอมอจมกันอีกเพราะว่าคลื่นมันค่อนข้างจะแรงจริงๆแต่แรงไม่ว่าท่านผู้ชมก็กำลังมาแบบแรงๆเลยทีเดียวดูกันต่อครับพี่น้องครับวันนี้ไม่สีกำแป้นล่องน้ำแดงจำไว้แม่นจำไว้ขึ้นใจแหลมวังนาวาอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินถึงแม้ว่าจะเป็นเที่ยวแรกของทั้งคู่ตอนนี้ดูไกลๆดูยังไงยังไงเห็นแล้วยังเห็นแล้วยังเริ่มมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วว่าสารพาเฮโลมันจะเป็นไปรีชักพระในนี้การแข่งขันเรือยาวประเภทเจ็ดฝีพายคู่ที่สี่คู่ที่สี่สายปีใหม่สีคำเป็นจากวัดตาทิเจ้ากับแหลมวัดนาวาแหลมวัดนาวาว่ายังไง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่สีกำแพง
ไม่สีคำเป็นยังไงไม่ยังนะแล้ว
แหลมวังนาวา
ไม่สีคำเป็น
แหลมวังนาวา
ไม่สีคำเป็น
แหลมวังนาวา
มาแล้วไม่สีคำเป็น
แหลมวังนาวา
ไม่สีคำเป็น
แหลมวังนาวา
ไม่สีคำเป็น
แหลมวังนาวา
ไม่สีคำเป็น
แหลมวังนาวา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 
ไม่สีคำเป็นไม่สีคำเป็นไม่สีคำเป็นโอ้โห ผ่านพ้นไปเจ้าแม่พดแพทย์ไพลินเพชรไพลินจากกระโดดจากกระโดดจากขยับสุวรรณพัฒน์จากครูเต่าได้หรือไม่ครูเต่าสุวรรณพัฒน์อยู่ร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินน้ำนอกจากสุวรรณพิพัฒน์สุวรรณพิพัฒน์ว่ายังไงเออเจ้าแม่เจ้าแม่พระวลินขยับมาแล้วขยับมาแล้วหัวเรือดีอย่างว่าเราพยายามนี่นี่นี่สุวรรณพัฒน์จี้เข้ามาจี้เข้ามาสุวรรณพิพัฒน์สุวรรณพิพัฒน์สุวรรณพิพัฒน์ว่ายังไง
เจ้าแม่พรไปลินสองเจ้าแม่พรไปลินสอง
สุวรรณพิพัฒน์ สุวรรณพิพัฒน์
เจ้าแม่พรไปลินสอง
สุวรรณพิพัฒน์
เจ้าแม่พรไปลินสอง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 
สุวรรณพิพัฒน์ สุวรรณพิพัฒน์คู่ที่สูสีโอ้ เอาละไว้บรรยากาศเป็นอย่างไร
อยู่ทางด้านแดงดอกแก้วอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินแต่ว่าดอกเบี้ยอยู่ธกส เริ่มมาออกมาแล้วครับพี่น้องครับออกมาแล้วสีพิมลสีพิมลว่ายังไงสีพิมลหรือดอกแก้วสีพิมลขึ้นมาแล้วสีพิมลขึ้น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 มาสีพิมลกำลังจี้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 ขึ้นมาดอกแก้ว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 
มาแล้ว สีพิมล
ดอกแก้ว
สีพิมล
ดอกแก้ว
สีพิมล
ดอกแก้ว
มาแล้วสีพิมล
ดอกแก้ว
สีพิมลขึ้นมาแล้วขยับขยับเข้ามาสีพิมล
ดอกแก้ว ดอกแก้ว ดอกแก้ว
สีพิมล
ดอกแก้ว
สีพิมล
ดอกแก้ว
สีพิมล
ดอกแก้ว
สีพิมลเอาละเว้ยเอาละวะสีพิมลว่ายังไงสีพิมลโอ้
ดอกแก้ว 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 ดอกแก้วดอกแก้ว
โอ้นี่ยังโคคีสูสี